ตอนนี้ท้องได้3 เดือนตรวจเจอไทรอยด์ต่ำมีผลต่อลูกมากไหมคะมีผลกับเด็กค่ะแต่ไม่ได้มากนะคะแนะนำให้ทานยานะคะให้ไทรอยด์นะคะอยู่ใน ค่าไทรอยด์เนาะ อยู่ในเกณฑ์ที่เหมาะสมนะคะซึ่งอันเนี้ย ต้องคุยกับคุณหมออีกทีว่าเราอยู่ในเกณฑ์ที่เหมาะสมหรือยังนะคะถ้าเราทำให้ปล่อยให้ไทรอยด์ต่ำนานๆนะคะโดยเฉพาะในไตรมาสแรกจะทำให้น้องเป็นภาวะเอ๋อได้นะคะหรือเราเรียกว่าโรคเอ๋อที่เกิดจากไทรอยด์พร่องนะคะ นะเพราะนั้นเนี่ยสำคัญมากในไตรมาสแรกพยายามคุมนะคะให้ฮอร์โมนไทรอยด์อยู่ในระดับที่ดีเข้าไว้เพราะว่าช่วงโดยเฉพาะช่วง 10-12 สัปดาห์เป็นช่วงที่น้องต้องการไทรอยด์เยอะมากนะคะ